pug สปอย วันนี้เราจะสปอยเกี่ยวกับตัวอย่างฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตัวอย่างนี้มีอะไรน่าสนใจมาเริ่มกันเลย เปิดหัวมาด้วย เราจะเห็นกระบี่สวรรค์ของวังหลินไปอยู่กับบรรพชนเผ่ามารยักษ์ เขาเอากระบี่สวรรค์ไป หลังจากเขาตรวจสอบแล้วว่ากระบี่นี้ค่อนข้างเป็นสมบัติที่น่าสนใจมากๆ เขาก็พยายามจะเป็นเจ้าของมันให้ได้ หลังจากนั้นเขาทำการตรวจสอบเจ้ากระบี่สวรรค์เล่มนี้ หลังจากตรวจสอบแล้วเขาพบว่าในนั้นมีวิญญาณกระบี่อยู่ด้วย เขาเองเนี่ยก็อยากจะควบคุมมัน เพราะเจ้ากระบี่เล่มนี้มีพลังมหาศาลอย่างมาก ถ้านำไปเป็นอาวุธคู่กายคงจะดีไม่น้อย แต่ก็ต้องเจอกับเล่ห์เหลี่ยมของชีรีกัว ชีรีกัวบอกว่าตัวเขาเกลียดหวังหลินมากๆ เขาอยากจะฆ่าหวังหลินจริงๆ ถ้านายท่านให้โอกาสเขาในอนาคตเขาจะเป็นคนฆ่าหวังหลินด้วยตัวเขาเอง ชีรีกัวรู้อยู่แล้วว่า ถ้าตอนนี้เขาไม่ยอมอ่อนข้อต่อบรรพชนเผ่ามารยักษ์ เขาอาจจะถูกรบออกไปก็ได้ ดังนั้นทางที่ดีต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมซะ และนั่นก็ทำให้บรรพชนเผ่ามารยักษ์เกิดความสนใจในตัวชีรีกัวมากขึ้น เขาเองเนี่ยก็เลยให้ชีรีกัวอาศัยอยู่ในกระบี่ และเริ่มเลี้ยงดูชีรีกัวให้ดี เพื่อนำมาเป็นพลังของตัวเองในอนาคต ตัดสลับมาที่ฝั่งของหวังหลินบ้าง ตัวหวังหลินเนี่ยหลังจากฟื้นฟูมาได้ระดับหนึ่ง หลังจากอยู่ที่หุบเขากองโจร ตัวเขาเองก็คิดแล้วว่าที่นี่มันไม่พอสำหรับการฟื้นฟูและลบผนึกที่อยู่ในร่างกายเขา เขาก็ได้ตัดสินใจเดินทางไปที่ทางด้านสำนักหลอมวิญญาณ เพื่อหวังจะใช้สถานที่นี้ในการฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมาให้เหมือนเดิม พอวังหลินมาถึงเนี่ยก็เจอกับผู้ดูแล โดยผู้ดูแลเขาบอกว่าตอนนี้สำนักหลอมวิญญาณไม่รับสิทธิ์เพิ่ม ต้องรอไปอีก อาจจะใช้เวลาสักพักกว่าจะรับอีกทีหนึ่ง วังหลินก็เลยบอกว่าพอจะมีวิธีไหม หลังจากนั้นเขานำกระบี่ที่เรียกว่าไม่ใช่สมบัติสำคัญอะไร แต่ถ้าเป็นคนผู้นี้เขาสนใจแน่นอน พอมอบกระบี่ให้ตัววังหลินก็ได้รับเข้ากลายเป็นศิษย์สายนอก หลังจากตัววังหลินเนี่ยเริ่มฝึกในสำนักหลอมวิญญาณในหุบเขาแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นตัวเขาเองก็เริ่มฟื้นฟูพลังมากขึ้น และรู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่เนี่ยมันสามารถฟื้นฟูพลังของเขาได้แค่ไม่เท่าไหร่เอง เขาต้องการสถานที่ที่มีพลังปราณมากกว่านี้ หลังจากนั้นเนี่ยตัวของหวังหลินก็กลับไปหาริวฟูหลิน โดยบอกว่าผู้อาวุโสพอจะมีสถานที่ที่มีพลังปราณมากกว่านี้หรือไม่ และพออีกฝ่ายเห็นว่าหวังหลินเนี่ยฝึกได้รวดเร็วมาก เขาเองตกใจมากๆ เฮ้ยทำไมไอเด็กคนนี้ไอเซียนเล่ร่อนคนนี้ถึงมีการฝึกที่รวดเร็วแบบนี้ได้ หรือว่าอีกฝ่ายจะมีสมบัติบางอย่างซ่อนอยู่ในตัว ถ้าเขาได้มาแล้วก็พลังการฝึกฝนของเขาจะเร็วมาก เขาก็ได้บอกกับหวังหลินว่าเดี๋ยวจะหาถ้ำให้ แต่ให้รอก่อนแล้วกัน หลังจากนั้นเขาเลือกไปที่ถ้ำเจ็ดสี่สามให้กับวังหลิน ตัววังหลินเนี่ยก็เข้าไป แต่กลับพบว่าในนั้นเนี่ยมันมีคนอยู่แล้ว หลังจากอีกฝ่ายเห็นว่าวังหลินมีระดับพลังแข็งแกร่งกว่า คนที่อยู่ก่อนก็ไม่กล้าขัดขืน และปล่อยวังหลินเข้าไปได้ ส่วนทางด้านผู้อาวุโสที่เตรียมตัวจะกำจัดวังหลิน ก็รอในจังหวะที่วังหลินฝึกอยู่ เพื่อเข้ามาและกำจัดเขาตอนที่เผลอ แต่วังหลินเนี่ยกลับวางแผนทุกอย่างเอาไว้แล้ว และก็ระวังตัวก่อนอยู่แล้ว ดังนั้นอีกฝ่ายจึงตกหลุมพรางและถูกวังหลินกำจัดแทน หลังจากวังหลินนะครับกำจัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวเขาก็ทำการเปิดถ้ำเพื่อทำการไปยังสายแร่ของแท้ ซึ่งสายแร่นี้ครับเป็นสายแร่ที่มีพลังปราณมากมาย วังหลินจะใช้สายแร่นี้ในการฟื้นฟูพลังกลับมา ซึ่งสายแร่วิญญาณมีความสำคัญต่อสำนักด้วย หลังจากวังหลินเนี่ยเข้าไปขโมยพลังจากสายแร่ได้ ตัวเขาก็จะใช้พลังแห่งสายแร่นี้ในการฟื้นฟูตัวเองอย่างเอาเป็นเอาตาย เพื่อกลับไปล้างแค้นบรรพชนเผ่ามารยักษ์และหลีหยวนเฟิง